สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
สมรักษ์สุดภูมิใจหลังน้องเบสนำเงินมาให้ สอง ล้าน เรียกได้ว่าเป็นสาวสวยน่ารักมากความสามารถคนหนึ่งที่หลายคน ต่างเทใจเป็นแฟนคลับกันเพียบสำหรับสาวเบส รักวนี ลูกสาวคนสวยของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอย่างสมรักคำสิงห์ที่นอกจากความสวยน่ารักของสาวเบสแล้ว สาวเบสยังเปิดช่องทาง YouTube สร้างรายได้ด้วยตัวเองอีกด้วย ซึ่งรายได้ในการทำช่องของสาวเบสนั้นแต่ละเดือนก็เหยียบหลักแสนกันเลยทีเดียว ทำเอาคุณพ่อสมรักต่างปลื้มใจในตัวลูกสาวสุดๆ นอกจากนี้สาวเบสยังมีงานในวงการบันเทิงอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอหรือถ่ายแบบโฆษณาอื่นๆเจ้าตัวก็เก่งไม่แพ้กัน และด้วยความมุ่งมั่นและความขยันของสาวเบสทำให้เจ้าตัวถอยรถหรูป้ายแดงมาเป็นของขวัญให้ตัวเองได้สำเร็จ แถมยังเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมอีกด้วย โดยคุณพ่อสมรักก็คงจะต้องห่วงลูกสาวคนเก่งเอามากๆเลยล่ะค่ะ หนุ่มๆที่คิดจะเข้ามาจีบสาวเบสคงต้องผ่านด่านคุณพ่อไปก่อนซะแล้ว และล่าสุดสาวเบสได้ออกมาโพสต์ภาพสุดยินดีเมื่อเจ้าตัวได้เซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ ด้วยการนำเงิน สอง ล้านบาทจากการทำงานมามอบให้กับทั้งคู่ พร้อมทั้งเผยว่าในที่สุดก็ได้ทำคลิปนี้สักที สอง ล้านบาทนี้เบสตั้งใจเก็บเพื่อให้พ่อกับแม่ ขอบคุณแฟนคลับทุกคน ขอบคุณที่สนับสนุนเบส และติดตามเบสมาตลอดเงินทั้งหมดเบสคงทำไม่ได้คนเดียวถ้าไม่มีทุกคน ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ งดดราม่า รูปและวิดีโอขอเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ รัก ขอบคุณจากใจและได้ติดแฮชแท็กคุณพ่อและคุณแม่อีกด้วยล่ะค่ะ